สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับฝนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ฝนพาพี่พาน้องพี่น้องเอ้ยมากินนี่ ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้น คาแต่ไอ้ถ่ายรูปไหลกุ้งตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ก้อยกุ้งแล้วก็แนวแกล้มก็สิมีทอดเขียดพี่น้อง ทอดเขียดหรือว่าเขียดทอดก็อันเดียวกันเลยพี่น้อง เขียดทอดก็สิแนมบ่ค่อยเห็นนี่ มันบางๆอยู่พี่น้อง เขียดทอด ผักแกล้มมันก็สิมีสลัดคอส แล้วก็สะระแหน่ แตงกวา แล้วก็กวางตุ้งพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวนำฝนเด้อ บัดนี้มา มา มา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ฝนนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของฝนเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เห็นเข้ามาเบิ่งก็ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย มากินกับฝนมื้อนี้ ข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลงก้อยกุ้ง ว่าสิกินแบบก้อยเต้นๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ตายเบิดแล้ว แซ่บๆ นำกันพี่น้อง หิวข้าวพี่น้อง ก้อยกุ้ง ยามแลง กินกับข้าวเหนียวคือเก่าแหละพี่น้อง ทอดเขียดซื้อมามื้อนั้นพี่น้องยังบ่เบิด เอามาแกล้ม เผ็ดหน่อย แซ่บ ลูกเขามื้อนี้สดเอาคำใหญ่ๆ เลยพี่น้องนะ ตัวเป็นกุ้งฝอยกินยาก สดเอา เฮ้ย ก็จะเป็นกวางตุ้ง กินแกล้ม แซ่บ ไปใส่น้ำปลาร้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น ต้นหอม หอมชีพี่น้อง สะระแหน่ กินแกล้ม เด้อเผื่อยังบ่ทันกินข้าวแลง มาซุ่มข้าวแลงกับฝนเด้อมื้อนี้ ได้ก้อยกุ้งพุ่นเด้พี่น้องทอดเขียดพุ่นเด้อ แซ่บทอดแบบใดก็แซ่บแบบนั้นทอดเขียดเขียดอีโม่ ทอดเขียดอีโม่ สลัดคอด กรอบ เนี่ยมาจากตลาดมาก้อยเองพี่น้อง คันสิถ่ายพี่น้องมันก็ย้านมันค่ำ ก็เลยก้อยแล้วก็มา อัดคลิปเด้อพี่น้อง แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง แตงกวา โอ้ เผ็ดอยู่เนาะ บ้านสิบ่เผ็ดพี่น้อง กินคำใหญ่ๆแซ่บๆ กุ้งเต้นกุ้งฝอยฮะ กัดจะหยิกก็เลยก็ได้ สดคำใหญ่หลายเผ็ดพี่น้องอะ เข้าตุ้ยเอา ทำไงก็เผ็ด มื้อนี้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกพี่น้องมันค่ำก่อน แซ่บๆมันกันเด้อพี่น้อง เผ็ดๆจักหน่อย ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง เกล็ดอีหมู แซ่บกรอบ โอ้ กรอบกำลังพอดี มันก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง มาค่ะก็มัน กับข้าวอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง กินยามไหนแซ่บยามนั้นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผักก็สดๆกรอบ หิวข้าวพี่น้อง ตัวน้อยกินเทื่อละสามตัวแล้ว กรอบ เขียดเนี่ยบ่เห็นพี่น้องมันบังกล้องนะ ตัวน้อยกินได้เทื่อละสามตัวสี่ตัว หิว หิวแฮง ยุงพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง เมนูบ้านๆแซ่บคัก ขออนุญาตหยำแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย หยำเขียดน้อย เมนูมื้อนี้เด็ดๆเลยพี่น้อง ทอดเขียดกับก้อยกุ้งแซ่บ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนำกัน มาซุมกันพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง อิ่มคักแล้ว แซ่บ ไปกินมาเผ็ด ซดคำใหญ่ หิวข้าวแฮงพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของฝนเด้อค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ฝนนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของฝนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ